สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเซลล์น้ำอีกครั้งนะคะที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ วันนี้นะคะน้ำจะพามารู้จักลูกค้าที่น่ารัก วันนี้มาทำการซื้อรถยนต์กับโตโต้คาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวค่ะ
ชื่อมิ้นค่ะ
คุณพี่มิ้นนั่นเองนะ แล้ววันนี้คุณพี่มิ้นเดินทางมาจากที่ไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพนั่นเองนะ แล้วพี่วันนี้พี่มาซื้อรถอะไรคะ
มาซื้อกระบะค่ะ
มาซื้อกระบะนะ แล้วพี่รู้จักโตโต้คาร์ของเราได้ยังไงคะพี่
มีพี่แนะนำมาค่ะ
พี่แนะนำมานะคะ แล้วลูกค้าอยากจะให้โตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจไหมที่นี่ทางร้านเราบริการพี่ดีไหมบรรยากาศโดยรวมแล้วก็ตัวรถสินค้าของเราเป็นยังไงบ้าง พี่ช่วยรีวิวให้เพื่อนๆแนะนำมาซื้อรถที่นี่นะ ถ้าหนูบอกว่าโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจไหมหนูนับ 1 2 3 พี่บอกว่าโตโต้คาร์สุดยอดให้หน่อยนะคะ แบบนี้
ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าที่น่ารักท่านนี้นะคะ วันนี้จะมาซื้อรถกับโตโต้คาร์ของเรานะคะ จะให้โตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะคะ เรานับ 1 2 3 ค่ะ
โตโต้คาร์สุดยอด
ขอบคุณค่ะ ทางเซลล์นะคะ เป็นตัวแทนของพี่เชคนะคะ ขอให้พี่รับรถคันนี้ไปแล้วมีแต่ความสุขความเจริญขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ